สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้านะครับมื้อนี้เปิดวัวงามนะครับเปิดวัวงามเอาวัวงามพี่น้องรับชมอีกแล้วครับเป็นวัวแม่ลูกนะครับเป็นวัวแม่ลูกโอ้โหนะครับแค่เห็นตัวก็ บาดใจแล้วครับพี่น้องครับสีดีครับพี่น้องครับสีดีเลยล่ะนะครับ สีดีลำตัวยาวกำเนื้อลึกดีครับพี่น้องครับส่วนแม่ของเขานะครับดีนะครับพอสมควรนะครับเจ้าของเดิมบอกว่าลูกตัวที่สามในท้องนะครับพี่น้องครับเจ้าของเดิมบอกว่าลูกตัวที่สามในท้องนะครับ เนี่ยตัวตัวตัวที่หนึ่งก็อยู่เจ้าของเดิมนะครับตัวที่สองคือตัวนี้นะครับตัวที่สามก็คือในท้องนะครับ วัวตัวนี้นะครับผสมคุมฝูงไว้นะครับพี่น้องครับผสมคุมฝูงไว้เท่าใดครับจักเดือนครับ สามเดือน สามเดือนนะครับสามเดือนนะครับตัวนี้ นะครับให้ลูกดีครับพี่น้องครับให้ลูกดีนะครับ เด่นเรื่องเม็ดสีนะครับเด่นเรื่องความสูงนะครับโครงสร้างไงกล้ามเนื้อดีนะครับตัวนี้นะครับก่อนอื่นอ่าก่อนอื่นนำเรียนพี่น้องก่อนนะครับวัวตัวนี้นะครับมีมีติงนะครับมีติงมีติงนมนะครับเป็นเป็นห้าเต้านะครับติดน้อยเดียวนะครับฝั่งขวานะครับส่วนลูกมีมีติงเหมือนกันนะครับจากกรรมพันธุ์นะครับพี่น้องครับ เป็นเป็นหาติงทั้งสองแม่นะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเบิ้งไปที่นะครับหางนะครับพี่น้องครับโอ้โห บ่มีหยังทอครับพี่น้องครับ นอกจากหางม้านะครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดดีหลีครับเรื่องเรื่องเรื่องเอ่อ หางเป็นพ่วงนะครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้เขาเอาหางลงจักหน่อยผมจะให้เบิ้งกกหางนะครับพี่น้องครับกกหางแล้วก็ความยาวของหางนะครับพี่น้องครับ ใช้ได้นะครับเป็นวัวเครื่องโบสนะครับตัวนี้เป็นวัวเครื่องโบสขาติดโบสมาเล็กน้อยตามพี่น้องรับชมครับพี่น้องครับใบหูโบสนะครับตัวนี้ นะครับใบหูโบสนะครับครบเครื่องเรื่องโบสครับพี่น้องครับเนี่ย ลำโตดีครับพี่น้องครับโครงสร้างดีนะครับเขาก็แคะจักน้อยนะครับแคะเพราะว่าเขาห่วงลูกนะครับส่วน แคะอย่างอื่นน่าจะบ่แมนนะครับพี่น้องครับเม็ดสีดีนะครับเม็ดสีดีนะครับโอ้โห นะครับสังเกตเบื้องหางครับพี่น้องครับสูงตัวนี้สูงสักหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบมีบวกนะครับโครงสร้างไงดีครับตัวนี้พี่น้องสิ่งที่ขาดของเขาครับคือกล้ามเนื้อนะครับสิ่งที่ขาดคือกล้ามเนื้อนั่นคืออาหารครับพี่น้องครับเอาพี่น้องเอาไปนะครับสมมตินะครับพี่น้องเอาไปคือหัวอาหารไม่น่าเกินสองถุงนะครับพี่น้องครับโอ้โห โครงสร้างใหญ่ขนาดนี้นะครับดูดูบั้นท้ายนะครับดูบั้นท้ายแล้วก็ดูโครงสร้างของของตูดของเขานะครับพี่น้องครับ แนมมาหมองกกขานะครับพี่น้องครับสุดยอดนะครับเบิ้งลึงใส่ได้ครับพี่น้องครับลึง ลึงเนี่ย กะผมว่าถูกต้องตามตำราพอสมควรนะครับพี่น้องครับ วัวตัวนี้นะครับโคมตัวไว้นะครับพอแดงแดงโบดนะครับพี่น้องครับ อ่าส่วนลูกเขาครับเป็นวัวนะครับหัวโล้นแต่กำเนิดครับพี่น้องครับโล้นแต่กำเนิดใบหูโบดขาโบดนะครับพี่น้องครับเครื่องโบดนะครับครบเครื่องเรื่องโบดครับพี่น้องครับครบเครื่องเรื่องโบดนะครับได้กรรมพันธุ์แม่มาอย่างดีครับพี่น้องครับ อ่ะ นะครับเขาก็ว่าผสมผสมเทียมมานะครับแต่ว่าณจุดนี้เราเราไม่มีใบ ที่จะ บ่เฮาบ่มีใบที่จะ รับรองนะครับเฮาก็บ่บ่ก้าวก่ายไปถึงตรงนั้นนะครับพี่น้องครับให้พี่น้องเบิ่งเรื่องสีเบิ่งเนื้อหนังเอาครับพี่น้องครับพิจารณาเอานะครับเป็นลูกตัวใดนะครับ สวยงามครับพี่น้องครับตัวนี้หนาจักเดือนครับ สิบเดือนครับพี่น้องครับสิบเดือนนะครับโอ้โห เนื้อหนังมาเต็มครับพี่น้องครับเนื้อหนังมาเต็มนะครับโคกหางไงดีพอสมควรนะครับเลี้ยงง่ายพอสมควรนะครับพี่น้องสนใจนะครับโทรมาสอบถามศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกนะครับศูนย์หกสี่สี่ แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกบริการรับส่งพี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยครับพี่น้องครับกิโลละสิบห้าบาทนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นน่าจะเป็นสองตัวน่าจะบวกอีกสองร้อยบาทนะครับพี่น้องครับสมมติเอ่อร้อยโลกอ่ะเป็นพันห้า พันห้ากับ ตัวนี้ตัวนี้อีกเพิ่มเป็นสองร้อยนะครับพี่น้องครับเพราะว่าการร่วมร่วมทั้งหมดเป็นพันเจ็ดครับพี่น้องครับเพราะมันเป็นวัวสองตัวนะครับ อ่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับในในการจ้างจ้างรถเนี่ย ผมผมต้องให้เขาทุกบาทนะครับพี่น้องครับเรื่องต่อวัวเนี่ยเฮาเฮาพอคุยกันได้นะครับพอพอรถเนี่ยเป็นรถของเขานะครับพี่น้องครับบริการรับส่งทั่วประเทศไทยครับ นะครับพี่น้องอ่า ตัดสินใจเอานะครับพี่น้องครับราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับอยากได้วัวงามอยากได้วัวดีนะครับพี่น้องโทรมาครับศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกครับพี่น้องครับศูนย์หกสี่สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหกนะครับสวยงามพอสมควรครับ อ่ะรายละเอียดประมาณนี้ครับ นะครับเป็นวัวที่ซื่นดีพอสมควรนะผมว่านะนะครับบ่แม่นวัวที่อ่าจะเหงานะครับเป็นวัวที่กินง่ายนะครับเล็มหญ้าเล็มหยังไป ได้หมดครับพี่น้องครับ สำหรับเกษตรกรเพิ่นก็เอาไปเล็มหญ้าน้ำไห้น้ำหน้านะครับเลี้ยงง่ายครับพี่น้องครับสำหรับฟาร์มนะครับสำหรับฟาร์มที่กำลังทำแม่บล็อกตอนนี้นะครับก็เหมาะนะครับขุนหัวหันเข้าไปนะครับโอ้บันท้ายเนี่ยเบิ้งบ่ได้แท้แน่นอนครับ ดูนะครับกกหางไงนะครับลำโตยาวกล้ามเนื้อลึกนะครับส่วนส่วนลูกของเขานะครับเด็ดแน่นอนนะครับแม่ขนาดนี้ ลูกขนาดนี้ครับพี่น้องครับโอ้โห เป็นพันธุกรรมที่เยี่ยมยอดนะครับพี่น้องครับใส่ได้ครับ พี่น้องสนใจโทรมาสอบถามครับย้ำจากหนึ่งเทือนะครับโอ้สะออนหางครับพี่น้องครับ สะออนหางครับเนี่ย โอ้โห ยกเซตไปเลยครับพี่น้องครับลูกงามๆแบบนี้แม่เด็ดๆแบบนี้นะครับ ไม่อายใครนะครับจูงจูงพาบ้านเนี่ยพี่น้องถามถามว่าได้มาแตะไสครับพี่น้องครับ <laughs> นะครับสะออนครับสะออนหางนะครับ ลึงลึงดีพอสมควรนะพี่น้องนะครับบริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับวัวตัวนี้น่าจะส่งเขานิดนึงนะครับส่งเขานิดนึงนะครับตามเจ้าของเดิมนะครับผมให้มูลข้อมูลตามตามเจ้าของเดิมให้มานะครับ อ่า ใส่ได้พอสมควรครับ ข้อมูลประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะมันมันบ่มีหม่องอื่นแหละครับเนี่ยใบหูโบดนะครับล้นกำเนิดนะครับย้ำจักหน่อยนะครับจุดเด่นเขาล้นกำเนิดนะครับเป็นวัวเครื่องโบดนะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับขาโบดนะครับหูโบดนะครับโอ้โหเด็ดมากๆนะครับเด็ดมากๆนะครับ แต่ว่าเด่นเอ่อเน้นเน้นเรื่องเรื่องเรื่องอีกเรื่องนึงก็คือบางบางบางท่านถือบางท่านไม่ถือคือคือมีติงทั้งแม่ทั้งลูกนะครับพี่น้องครับมีติงทั้งแม่ทั้งลูก เอาตอนนี้โค้มโตไว้ครับพี่น้องครับโค้มโตไว้เพิ่นว่าท้องประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือนนะครับประมาณเล่าๆนี่ครับนะ สวยงามครับพี่น้องครับหน้าตาดีนะครับอ่ะเก็บได้เลยครับผมเก็บได้เลยนะครับข้อมูลประมาณนี้พี่น้องสนใจโทรมาสอบถามครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก พี่น้องครับม่วงงามคูครับ เอาไปจักหน่อยลูกผสมแม่ผสมโอ้โห สุดจัดครับพี่น้องครับสุดจัดเอาพี่น้องสนใจโทรมาสอบถามครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก พี่น้องสนใจนะครับดูราคาใต้คลิปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ